เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบนคอของกีตาร์ PRS เนี่ยมันจะต้องเป็น inlay รูปนก เหตุผลก็คือคุณแม่ของคุณ Paul reed smith ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทกีตาร์ Paul reed smith เนี่ยเขาเป็นนักดูนกนะครับ เพราะฉะนั้นพอลก็จะโตขึ้นมาโดยที่ได้เห็นคุณแม่เนี่ยไปส่องนกไปถ่ายรูปนกพอลก็จะคุ้นเคยกับนกและเรื่องราวของนกเนี่ยมันก็อยู่ในชีวิตของพอลมาตลอด จนกระทั่งในปี 1976 พอลที่อายุ 20 ปีตอนที่ยังไม่ได้ก่อตั้งบริษัท PRS นะครับเขาทำกีตาร์ให้กับ Peter frampton ซึ่งเป็นสุดยอดมือกีตาร์ในตำนานคนหนึ่งในขั้นตอนการออกแบบกีตาร์เนี่ยเขาก็อยากจะหาสัญลักษณ์อะไรสักอย่างมาเป็น inlay บนคอให้มันไม่เหมือนกับกีตาร์แบรนด์อื่นๆที่มีอยู่ในตอนนั้นนะครับเขาก็เลยนึกถึงนกขึ้นมา พอก็เลยไปที่ร้านหนังสือแล้วก็ซื้อหนังสือรวมรูปนกของพวกนักดูนกเนี่ยกลับมาดู แล้วพอก็เริ่มออกแบบ inlay แต่ละช่องบนคอกีตาร์ PRS เนี่ยจากหนังสือดูตรงนั้นนะครับแล้วก็นกบางตัวเนี่ยเขาบอกว่ามันวาดแล้วให้มันดูเป็นนกตัวนั้นนะยากก็เลยชวนเพื่อนๆที่เป็นนักดูนกหลายๆคนมาช่วยกันออกแบบจนสำเร็จออกมาเป็น Bird Inlay ในคอกีตาร์ PRS และ inlay รูปนกในแต่ละ fret เนี่ยมันจริงๆมันเป็นนกคนละสายพันธุ์อย่างบน fret ที่3เนี่ยเป็นนกเหยี่ยว peregrine หรือ peregrine falcon ส่วนที่ fret ที่5เนี่ยเป็นเหยี่ยวทุ่งแถบเหนือนะครับหรือ hen harrier ที่ fret ที่7เนี่ยตัวจะเล็กนิดนึงนะครับเป็น ruby throat hummingbird นะครับเป็นนก hummingbird ตัวจิ๋วที่บินจิ๊บๆกินน้ำหวานจากดอกไม้ ที่ fret ที่9เนี่ยเป็นนกที่บ้านเราก็น่าจะมีนะครับเป็นนกนางนวลแกลบธรรมดาหรือ common tern บน fret 12เนี่ยเป็น cooper hawk หรือเหยี่ยวนกกระจอก บน fret ที่ 15เนี่ยเป็นเหยี่ยว kite บน fret ที่ 17เนี่ยทุกคนเคยเห็นนะครับคือนกกระจอกหรือ sparrow บน fret 19เนี่ยเป็น storm petrel นะครับหรือว่านกโต้คลื่น บน fret ที่ 21เนี่ยเป็น landing hawk นะครับหรือนกเหยี่ยวที่กำลังโฉบลงมาเกาะต้นไม้แล้วถ้ากีตาร์ตัวไหนมี 24 fret นะครับบน fret 24เนี่ยจะเป็น screech owl หรือนกฮูก screech ครับ